สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีนะโอ๊ตนะ
ครับ
วันนี้นะฮะเราพาท่านผู้ชมนะครับไปดูที่ของเราอีกแปลงหนึ่งที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เนาะ
ครับผม
นะครับถนนหนทางที่ไปถึงที่เราเนี้ยด้านหน้าเลยนะ 4 เลนนะ4
นี่
เลนบางจุดเป็น6 เลนด้วยซ้ำนะ
ใช่ครับผม
โอเคครับสะดวกมากแล้วก็
ข้างๆนี้ร้านขายข้าวเต็มเลยนะ
ร้านขายของนะห่างจากตัวตลาดตาคลีตัวอำเภอตาคลีนะฮะประมาณ 4-5 กิโลแค่นั้นเอง
ข้างหลังเราก็เป็นโลตัสบิ๊กซีนะครับพี่ดา
ใช่โลตัสเนี่ยห่างมานี่ประมาณสัก2 กิโลนะครับ
ครับ
บิ๊กซีก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะและถนนเส้นนี้จะไปอำเภอตากฟ้านะครับอีก10 กว่ากิโลก็ถึงอำเภอตากฟ้านะ
ใช่ครับผม
วิวสวยแล้วก็ชุมชนดีเดี๋ยวให้ดูถนนด้านหน้านะ
นี่
ครับ
โอ้โค้งนี้สวยพี่ถา
อันเนี้ยซ้ายมือจะไปถ้ำเพชรถ้ำทองนะวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองนะไม่ห่างเลยนะแล้วด้านหน้านู่นครับ
นี่
เห็นป้ายนะครับจะเป็นปั๊มปตท.นะครับปั๊มปตท.ขนาดใหญ่นะฮะ
ถนนใหญ่โตครับ
ใช่แล้วซ้ายมือจะเป็นสถานีขนส่งอำเภอตาคลีเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นี่นี่นี่
เนี่ยฮะ
นี่นะ
ครับอยู่บริเวณนี้เลย
นี่นะครับ
เนาะ นะเส้น
นี่ขนส่ง
ใช่ครับขนส่งปั๊มปตท.ด้านหน้านะฮะแล้วติดกับปั๊มปตท.ก็จะเป็น สำนักงานที่ดินอำเภอตาคลีเลย
ใช่ครับอยู่ตรงนี้เลยล่ะ
นะ ใช่ที่ของเราเนี่ยห่างนี้ประมาณสักกิโลกว่าๆนะ
กิโลกว่าๆก็ถึงแล้วครับ
แล้ววิวเขาด้านหลังนู่นเลยนะฮะ
นั่นแหละครับ
นะนี่ขวามือครับมีศูนย์ขับฝึกหัดขับของยามาฮ่ามาตั้งเห็นไหมน้องโอ๊ตเห็นไหม
นี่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 
นี่ฮะโอ้โหใครมาหาฝึกหัดขับรถที่นี่ได้เลยนะครับนี่ใหญ่โต
ใหญ่ระดับภาคนะครับตรงนี้บอกก่อนนี่
ใช่ใช่ใช่นี่ นะ ฮะ
อีกกิโลเดียวครับพี่ถา
อีกกิโลเดียวแล้วเห็นวิวเขาด้านซ้ายมือไหมน้องโอ๊ต
นี่
ที่ของเราเนี่ยวิวเขาลูกนี้เลย
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ ถนนเนี่ยแยกออกไปจากสี่เลนตรงนี้ไปถึง100 กว่าเมตรมั้งพี่ถา
ครับผมจากที่ของเราจากถนนเส้นนี้ไปที่ของเราอะ
อืม อืม
สัก150 เมตรก็ถึงแล้ว
ประมาณนั้นเองนะครับ
นะ ทำเลดีวิวเขาไฟฟ้าประปานะฮะแล้วก็ถนนพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
ครับผมโอเคใกล้ถึงแล้ว
อ่า ครับ
เราเลี้ยวซ้ายลงไปจากตรงเนี้ยประมาณสัก150 เมตรก็ถึงที่เราแล้วโน้ต
ใช่ครับผม
นะเราเลี้ยวลงตรงนี้เลย
นี่สังเกตนะครับเห็นเขาไหมครับทุกคนเขา
ครับ วิวเขานะวิวเขาสวยจริงๆตรงนี้นะตามยาวเลย
นี่
นะฮะแล้ว อากาศดีนะครับเนี่ยฮะถนนคอนกรีตกว้าง
นี่แหละครับ เห็นไหมครับนะแท้งน้ำนะ
แทงประปาหมู่บ้านนะฮะอยู่ใกล้ๆเลย
แรงดันสูงแน่นอน
โอ้วิวสวยมากแล้วที่ของเราหันหน้าเข้าหาเขาด้วยนะ
ถูกต้อง
ครับสุดถนนแล้วเราเลี้ยวซ้ายนิดก็ถึงแล้ว
ไฮไลท์เลยละครับราคาไม่แพง
นะ ราคาไม่แพงน่าเก็บนะที่แปลงนี้น่าเก็บมีอนาคตแน่นอนโน้ต
ถนนชัดเจนเห็นไหมครับ
ครับผมเราเลี้ยวซ้ายนิดเดียวโอเคครับเดี๋ยวถึงที่แล้วละ
ครับ บาย
ที่เราซ้ายมือนี่นะโอ๊ตนะฮะ
ไหนครับพี่ถา
ช่วงซ้ายมือนี่เลยนี่เลยแปลงนี้เลย
นี่เลยตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
มีต้นกระถินขึ้นอยู่นิดนึงนะครับ
นู่นดูวิวเขาเห็นไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับทุกคน
ครับผม
มาถึงที่กันแล้วครับพี่ถา
ครับสวัสดีอีกครั้งนะสวัสดีนะโอ๊ตสวัสดี FC ผู้ชมคลิปนะครับ
สวัสดีครับ
ครับเรามาถึงที่อำเภอตาคลีนะของเราที่ดินของเราอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
นะครับแล้วด้านหลังน้องโอ๊ตเป็นไง
นู่นตันตันทัน
ฮะวิวเขาสวยเลย
โอ้โห
นะ แล้วก็ประปาหมู่บ้านอยู่ตรงนี้เองนะ
นี่นะครับ
ไฟฟ้าอยู่ตรงโน้นเห็นนะ
เนี่ยตรงนั้นนะครับไฟฟ้าประปาหลังพิถานะครับ
ครับผม แล้วถนนสาธารณะด้านหน้าที่นะ ที่ของเราเริ่มจากตรงนี้นะโอ๊ต
ครับผม
นะครับมีหลักหินเรียบร้อยด้านหน้านะครับ
มีหลักเรียบร้อยนะครับมี
ครับ
เลขโฉนดเนาะเรียบร้อย
ครับผมอ่ะแล้วไล่มาด้านหน้านะครับ
นี่ ไปเลยครับ
หันหน้าไปทางภูเขานะโน้ต
นี่
นะมีช่วงนี้โหเลยหน้าฝนมานิดนึงต้นไม้ขึ้นเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครซื้อของเราเดี๋ยวเราจัดการให้
นั่นไงนั่นไงของแถม
นะครับ ของแถมของแถมให้เลยให้สวยงามเลยนะนี่ฮะ
เคลียร์ป่าให้ครับด้านหน้าครับ
ก็เป็นต้นพุทราที่ขึ้นตอนหน้าฝนนะ
ครับ
นี่ฮะนี่ฮะนี่ถึงนี่เลย
โอ้ตกประมาณสักกี่เมตรครับพี่ถา
นะ 15 เมตรน่าจะได้นะ
ประมาณ15 เมตรน่าจะได้เนาะ
แล้วที่สำคัญหันหน้าเข้าหาภูเขา
นั่นแน่
นะวนวนวนดูนะโอ๊ตวน
นี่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 
นะฮะ
นี่นี่
นี่ฮะหันหน้าเข้าหาภูเขา สวยงาม
<laughs> จริงครับน้ำไม่ท่วม
นะ แล้ว
1,000,000%
มา1,000,000%ไม่เคยท่วมเพราะว่า ตรงนี้เป็นส่วนที่สูงของอำเภอตาคลีเชื่อมกับอำเภอตากฟ้า
ใช่
นะฝั่งเขาฝั่งนู้นเป็นอำเภอตากฟ้าแล้ว
นี่
นะส่วนนี้เป็นอำเภอตาคลี
ครับ
เนาะเดี๋ยวพอขึ้นโดรนเนี่ยจะเห็นเลยว่า วิวเขาเนี่ยยาวนะ
ใช่ครับ
แล้วได้ยินเสียงรถยนต์นั้นก็คือถนน4 เลน
นี่อยู่ตรงนี้เองกี่เมตรครับกี่เมตรครับพี่ถา
มีอาคารพาณิชย์ 150 เมตรนะ
<laughs>
พร้อมสับนะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวไล่เลยนะครับ
ครับ
ห่างสถานที่สำคัญปั๊มปตท.สำนักงานที่ดินขนส่งอำเภอ
อำเภอ ครับ
แล้วก็ศูนย์ฝึกหัดขับรถของยามาฮ่าประมาณสักกิโลกว่าๆเนาะห่างตัวอำเภอตาคลีสักประมาณ8
นั่น
กิโล
8 กิโล
มาห่างโลตัสประมาณ5 กิโล
ครับบิ๊กซี
โลตัสบิ๊กซี
5 กิโลโอ้
นะแล้วตรงไปนี่ก็ไปอำเภอตากฟ้า
ได้อีก
นะโอ้โหสวยงามมากนะเราเคยขายไปแปลงแล้วตรงนู้นเนาะ
โอ้โห ใช่ครับคนโทรมาสายไหมครับแปลงนู้น
นะแล้วราคาบอกขายก็ไม่แพงแปลงนี้นะ
เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่ครับ
เนื้อที่69 ตารางวา
ครับ
พอสร้างบ้านนะฮะ
โฉนดคุดแดงไหมครับ
โฉนดคุดแดง
คุดแดง
ราคาบอกขายอยู่ที่ 165,000
โอ้ต่อรองอีกได้ไหมครับนะ
ต่อรองได้แล้วก็เดี๋ยวค่าโอนคนละครึ่งก่อน
<laughs> ครับผม
นะต่อรองราคากันได้แล้วก็
และไอ้ป่าข้างหน้านี้ยังไงนะครับนี่นี่
เดี๋ยวเราลื้อให้นะเดี๋ยวเราลื้อให้
รื้อให้เห็นไหมครับ
นะครับ ก็อย่าลืมนะที่ของเราสวยๆอย่างเงี้ยหายาก
หายากครับ
วิวเขานะติดแม่น้ำของเราก็มีนะ
มี
ติดแม่น้ำวิวเขาเนี่ยของเราสรรหามาให้
ครับ
FC ผู้ชมคลิปในราคาย่อมเยา
เลือก เลือกช็อปกันได้เลยครับ
ใช่ครับใชู่
ถ กใจก็โทรกันมาคุยลดหย่อนผ่อนปลนกันได้นะ
ใช่ฮะ ใช่ใช่
ครับผม
นะ โอเค
ทิศแล้วครับพี่ฐานี่
ทิศเดี๋ยวบอกทิศก่อนที่จะดูคลิปจากโดรนเนาะ
ครับผม
นะที่ของเราตรงนี้ใช่ไหมหันหน้าไปไหนก็คือ ทิศเหนือ
ครับผม
นะด้านโน้นทิศตะวันออก
ครับ
นะด้านนี้ทิศตะวันตก
ครับ
แล้วก็ด้านนี้ทิศใต้
ครับผม
นะฮะอันนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปจากโดรนกันก่อนนะครับ
ครับผม
คร
ไปกันเลยัครับไปดูภูเขากัน
บ
ครับหลังจากที่ผมกับพิธาพาทุกท่านเดินชมทางด้านล่างแล้วนะครับต่อไปอย่างก็เป็นอย่างเช่นเคยครับเราจะพาทุกท่านชมภาพถ่ายทางอากาศโดยใช้โดรนนั่นเองนะครับ นี่ครับผม ถ้าสังเกตจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามีถนน มีถนนสาธารณประโยชน์นะครับแล้วมองไปถนนเส้นใหญ่ตรงนู้นก็คือถนนเส้นพหลโยธินนะครับ ถนนทางหลวงพหลโยธินเข้ามา150 เมตรก็จะถึงที่เรานี่ครับแปลงนี้เลย ตามกราฟิกเลยนะครับ เนื้อที่69ตารางวา อยู่ที่ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับห่างจากถนนพหลโยธินเพียง150เมตรเท่านั้นนะครับเลี้ยวเข้ามาปุ๊บถึงเลยนะครับ วิ่งตรงไปก็จะเป็นอำเภอตากฟ้านะครับ อยู่ห่างตลาดโลตัสบิ๊กซีเพียงแค่ประมาณสัก 4-5 กิโลเท่านั้นเอง นี่ครับไฮไลท์ของเราเลยวิวภูเขาสวยมากนะครับครับซึ่งตอนนั้นนะครับเราเคยลงขายที่ดินแปลงหนึ่งนะครับบริเวณแถวนี้แหละครับและได้เสียงตอบรับดีมากๆนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นวิวเขาแล้วก็ติด ใกล้ถนนพหลโยธินเส้นนี้แหละครับโอ้ลูกค้าชอบมากๆเลยตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีอีกหนึ่งแปลงครับแปลงนี้ครับนำเสนอ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนเห็นไหมครับถนนพหลโยธินการเดินทางคมนาคมสะดวกมากๆเข้ามาเป็นถนนซีเมนต์นะครับเลี้ยวเข้ามา150เมตรถึงที่ดินเลยนี่ครับตามกราฟิกนี้เลย โฉนดครุฑแดงเนื้อที่69ตารางวา ไม่แพงครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตามที่ผมกับพิธาเสนอไปเลยนะครับ เรื่องจริงนะครับผม ครุฑแดงชัดเจน นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งกราฟิกชัดเจนมาแล้วครับ ให้ดูทุกมุมมองทุกมิติเลยนะครับแปลงนี้อย่างที่ผมบอกครับเมื่อประมาณสักกลางปีเนี่ย มีอยู่แปลงหนึ่งพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้ครับ รัศมีไม่เกิน200เมตร300เมตรแถวเนี้ย ลูกค้าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็มี request กันมาเยอะเลยซึ่งตอนนี้ครับแปลงนี้มีนะครับหลุดเข้ามาก็เลยนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนี่ครับสวยงามเลยชุมชน บ้านเรือน อาคารพาณิชย์นะครับ ทำเลดีจริงๆครับวันที่ไปเนี่ย ลมพัดเย็นสบาย แล้วก็น้ำไม่ท่วมนะครับเพราะว่าเป็นที่ราบสูงการันตีเลยครับ 1,000,000%น้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้นี่ถ้าน้ำท่วมนี่ยินดีซื้อคืนนะครับผม นี่เนื้อที่69ตารางวาเห็นไหมครับ เราลงมาข้างล่างกันแล้วครับ
ครับน้องโอ๊ตเนาะทำกราฟิกให้ท่านผู้ชมคลิปเห็นรูปร่างแล้วที่สวยนะฮะ
ครับผม
นะสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยเนาะ
เป๊ะครับเป๊ะ
แล้วนะฮะจุดขายเราวิวเขานะวิวเขาห่างพอเหมาะด้วยนะไม่ใกล้มากนะ
<laughs> ใช่ ครับใช่ครับห่างกันพอสม็ควร
แล้วก เขาเนี่ยเป็นเขาหินปูนชุ่มชื้นตลอดนะฮะทั้งปี
ยิ่งหน้าฝนที่ผ่านมามันเขียวเลยนะพี่ดามันเขียวเลย
ใช่ วันนั้นพี่คุยกับ ทางพอดีพี่มีข้างหลังแปลงนะเขาบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยแถวนี้อากาศจะเย็นเลยละ
เย็นเลยล่ะครับ
นะฮะเพราะมันอยู่ใกล้ภูเขาหินปูนนะ
ใช่
อ่ะสรุปนะครับน้องโอ๊ตที่ของเราเนี่ย69 ตารางวา
ครับผม
อยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
อืม
นะฮะวิวเขาสวย
สวย
นะฮะแล้วบอกขายกันที่ 165,000 บาท
เท่านั้นเอง
ต่อรองได้ค่าโอนคนละครึ่ง
ครับโฉนด
นะ โฉนดครุฑแดง
ครุฑแดง ครับผม
ถ้าใครจะมาดูที่ก่อนนัดเราล่วงหน้าสักวันหรือ2วันนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะพามาดูที่
อ่า
นะฮะก่อนตัดสินใจนะฮะ
ครับผม
เนาะโอเคที่ของเราเป็นไงครับน้องโอ๊ต
นั้นถูกและดี ตีธงครัับ
ตีธงคร บแล้วเดี๋ยวมีที่สวยๆเข้ามาอีกนะฮะให้เลือกชมเลือกซื้อกันอีกนะครับ
ครับ ครับผม
ครับมีทั้งวิวเขาวิวแม่น้ำนะ
คัดสรรมาให้
โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครั
สวัสดีครับทุกคน
บ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ